นาน รู้จักกันมาความน่ารัก
น่ารักอะค่ะสำหรับเขาเขาเขาก็เป็นคนเดิมของเชียร์เสมออะ วันนี้มันใจหายอะเนาะมันใจหายที่แบบ เรามาส่งเขา เอ่อ โอเคในในวันที่อาจจะแบบว่าเออเขาอาจจะไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้สร้างเสียงหัวเราะให้เราอะนะแต่ว่าเขาก็ยังยังสร้างรอยยิ้มให้เราเสมอนะคะ
ความทรงจำดีๆพวกนี้ก็ยังอยู่กับเรา
ยังอยู่เสมอค่ะยังอยู่
เข้าไป ไปไป
เสมอแล้วก็
เข้าไปเลยเข้าไปยืนข้างๆ
เนี่ย สิ่งสิ่งที่เชียร์พูดกับพี่เอเมื่อกี้ โอ้โหร้องไห้ตาแตกเลยคือแบบเชียร์เชียร์ขอบคุณกลุ่มพี่เอพี่ออนมาก
ค่ะ ค่ะ
พี่เซ้งด้วยเพราะว่าเหมือนเขาเป็นเป็นผู้ใหญ่ในชีวิตพี่โมที่คอยเป็นที่พึ่งพิงให้พี่โมเสมอ ก็ก็ขอบคุณที่แม้กระทั่ง อาจจะเป็นงานสุดท้ายที่เราได้มาส่งก็ก็ยังมีกลุ่มเนี้ยเป็นเป็นผู้ใหญ่ที่น่ารักสำหรับเรา
ตอนนี้มีภาพอะไรของของโมที่เข้ามาในความความทรงจำหรือ
โอ้มันเยอะค่ะมันเยอะมันเราพูดกันไม่หมดหรอกมันเยอะมาก
อืม
ค่ะ
แต่มันมีแต่ภาพดีๆล่ะค่ะ
ค่ะยังเชื่อมั่นในความยุติธรรมยังไงบ้างไหมคะ
<laughs> เชื่อมั่นยังไงไหมณวันนี้ก็ ก็พยายาม พยายามรอทุกสิ่งทุกอย่างที่มันแบบดีกับพี่เขาที่สุดอะค่ะขอให้ทุกอย่างมันดีกับพี่เขาที่สุด
ค่ะกับเหตุการณ์สองสามวันที่ผ่านมาที่มีคนปล่อยภาพออกมาเชียร์อยากจะบอกตัวเองยังไงบ้าง
โอ้ ไม่ไม่ไม่เข้าใจว่าสิ่งนี้คือคืออะไรอะนะคะเชียร์ว่ามันมัน มันสมควรแก่การพอดีเนาะมันสมควรแก่การพอดีโอเคบางอันอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้สะท้อนเห็นหลักฐานบางอย่างที่เราไม่เคยเห็น
ค่ะ
แต่อะไรบางอย่างที่มันมากเกินไปเชื่อว่ามันมันเยอะเกินนะคะมันเยอะเกินแล้วก็ไม่ไม่ไม่ทราบเจตนาที่ทำแบบนี้เนาะ
ค่ะ
คือมันมันมันมีอย่างที่บอกค่ะเห็นหลักฐานบางอย่างสะท้อนกระบวนการบางอย่างที่เอ๊ะผลเคยออกมาแบบนั้นแต่มันมีหลักฐานแบบนี้ออกมามันมันขัดกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่อะไรที่มันมากเกินไปก็ขอให้หยุดเถอะค่ะมันมันมันเกินมันเกินพอดีแล้วก็พี่โมก็ล่วงลับไปแล้ว
มันเป็นสิ่งที่มันมีทั้งดีและไม่ดี
ก็ตามที่ตอบไปเมื่อกี้อะค่ะ
อืม
อยาก
ฝากอะไรถึงคนคนที่ทำนะฮะ
ก็อย่างที่บอกไม่เข้าใจเจตนาเนาะแต่ว่าอย่าอย่าเกินอย่าเกินพอดีอย่าเกินงามค่ะอย่าเกินงาม ถ้าถ้าเจตนาเป็นสิ่งที่ดีก็ก็ขอให้ผลมันตอบกลับไปในสิ่งที่ดีแต่ถ้าเจตนามันไม่ใช่ก็ก็หยุดเถอะ
อืม
นะคะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ได้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับเดี๋ยวขออินเสิร์ตนิดนึงนะครับ
เชียร์